พี่น้องจ๋า ดูหน่อไม้ นี่วันนี้เรามาเจอหน่อไม้เต็มเลย นู่น เห็นเปล่า แต่เราเอาแค่อันเดียว ปล่อยให้มันยาวก่อนนะ นี่จ้าทั้งหมด แกงได้เป็นหม้อเลย พี่น้อง จะพามาแกงหน่อไม้นะคะ วันนี้นะคะ อันนี้คือหน่อไม้สดจากกอนะคะ ไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาฝานฝานแบบนี้นะคะ นี่น้ำเดือดแล้ว สวัสดีเด้อค่ะ ลืม <laughs> สวัสดี ต้มลงไปเลย นี่ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปแกงกันนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนแกงจ้า ต้มประมาณ 10 นาทีนะคะ นี่แกงหน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้ ปลาร้านัวๆ หอมหอม นี่ ฟักทองมะอื้อ สดจากสวนนะจ๊ะ อร่อย ด้วย ผงชูรสเยอะๆ หอมหอม มาจ้า พามาหาหน่อไม้ไปแกงดีกว่า ดูซิว่าเราจะได้กี่อัน หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ปลูกเองนะคะ มันก็จะออก ไม่ค่อยเยอะนะจ๊ะ พอได้แกง เราไปหากันต่อ มีอีกไหม นี่ เห็นเปล่า คนบ้านนอกบ้านนาก็จะกินของแบบนี้แหละ อาหารบ้านๆ ได้3 อันแล้ว นี่สับจนขาดเลย <laughs> นี่มีอีกนะ เดี๋ยวนะ กำลังขึ้น มีให้แกงอยู่เรื่อยนะจ๊ะ <laughs> นี่อันนึง ขึ้นยันยาวแล้ว <laughs> กินได้เหมือนเดิม นี่ได้แล้ว <laughs> ดูกอนี้สิ อันนี้คู่กันนะ สองกอติดกัน ดูกอนี้ <laughs> ออกอยู่ข้างนอกเลย มีไหมกอนี้ดูกันสิ นี่ ได้หลายอันแล้วนะ อันนี้ขาวจั๊วะเลย เดี๋ยวขุดก่อนนะ นี่พอแกงแล้ว แค่นี้ก็แกงอร่อย ได้ตั้งเยอะ เห็นไหม แค่นี้ก็พอแล้ว แกงพออร่อยอร่อย <laughs> ออกให้กินตลอดเวลานะคะ นี่เราจะมาดูกอนี้ด้วยว่ามันมีไหม มันมีหรือเปล่าเราไปลุ้นกัน มะเขือ นี่คือมะเขือ มะเขือขื่นอะมะเขือแบบ ขื่นๆที่เขาเขือเรียกกันมะเขืออะไรก็ไม่รู้นะ เหนียวเหนียวอะ ฮะ พี่น้องดู ดูซอยแน่ ปาด เต็มเลย <laughs> กอนี้เยอะมากนู่น กำลังแกงเลย โอ้โห พี่น้องจ๋า กำลังออก กำลังออก เดี๋ยวไปดูทั่วๆกันไหม ไปดูข้างโน้นกัน นู่น 5 อัน ตั้ง5 อัน มาข้างนี้แล้วไม่มี <laughs> ไม่ขึ้นข้างนี้นะคะ ยังไม่ขึ้นนะคะ ไปสับกันดีกว่า <laughs> เลือกไม่ถูกว่าจะเอาอันไหน อันโน้นใหญ่กว่านะ <laughs> ขออนุญาตสับก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาขากล้องมานะ ขาตั้งกล้องมา เดี๋ยวสับเอาหน่อเดียวพอ ดูสับออกมาแล้ว มันเอายากไง มันก็เลยได้แค่นี้ แค่นี้แหละไป โอเคนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปทำแกงกันแล้ว